ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ชอบไหม <laughs>
My pen. กามิน กามิน MVP gift
Universe ปลอม
universe 찰리.
ชาลีเนี่ยมีแต่ Universe ปลอม
Yes.
Yeah.
There, you there or where?
In my
You pen gift?
No best no my team.
Pen? 아, made.
Yeah. สวยยังเลยฟิลเตอร์ I'm beautiful.
I'm go to hotel alone. To 아니 찰리.
Yeah.
호텔 me hotel alone?
No. You and me.
Really 찡찡?
จริงๆ เฮ้ยก่อนจากไป
Really 찡찡이래요.
One song for friend.
오케이. 오케이, 오케이.
We try ทะเลสีดำ
We not we when finish I go to hotel. Charlie, I want to sleep.
Now
예?
you what time you want to sleep?
찰리 there rice? There rice?
No, for feet, for my feet. Fish in water. You can you karaoke?
Okay, Charlie, you alone broadcast. I go to now hotel.
โควิดชาลีเนี่ยแหละ
Why?
อ่ะ
I'm sleep.
ได้ยินเสียงเธอ
Thank you, 가민 MVP.
ได้ยิน
Thank you so much. Thank you, really. 담비, 리나, 바포크, 잠깐만, CJ, 펌프, AAA, 리나, 맥스, VOX. 아, 진짜. 아. Please, please. 저 사람 누구야? 케빈 줄라요.
You
예. 찰리, you.
Yes, meet you, meet you. I miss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  you. ได้ยินเสียงเธอ
Dancing
จะกลัวอะไร
ก็ไล
จับมือฉันไว้
จำมันยังไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ต้นหอบอ่อนเข้าใจ
เราไปงานกันจะได้ร้องเพลงได้ อู้สวยจังเลย No, no, no. เนี่ย my sister and my friend น้องทอม movie
ผิวสวย
เทพิทักษ์ โอลี่มีอะเนี่ย
I don't know, I don't know.
เฮ้ย
Only me, I don't know.
หล่อจังเลยทะเลนี่มีนี่มีสตองมีสตอง
Who?
มี and I have three ขานี่
You?
Yes, you see, you see, you see, I'm strong boy. ตึก I'm not die because I have three ขาเออ นี่เขาดูคลิปนี้นะครับผม ตอนที่ผมอะล้ม แล้วผมอะใช้ขาที่สามของผมอะพยุงตัวผมขึ้นมานะครับผม เป็นคลิปตอนผมที่แบบ I'm not die because I have three ขา three ขา ขาที่สามของ I อะ You know, not funny, not joking. I have if เป็นคนอื่นอะตายไปแล้ว แต่เนี่ย เป็นฉัน เออ I three ขา you know I three ขา I แบบปั๊บ I มืออะยังไม่ถึงพื้นอะแต่ขาที่สามอะมันออกมาก่อน
Mm.
ว้าว
Oh, wow.
ว้าว yes, you don't believe me, yes.
Yes.
อืมถ้า you ไม่เคยเห็นนะ
I don't.
you don't believe me, I know.
Yes.
มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ
Mm.
บอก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 
Mm.
I'm not die because I have three ขา three ขา
Trika?
Yes, three ขา
Trika?
Three ขา
What? What?
People อ่ะ ทั่วไปอ่ะ มีแค่สองขา แต่ I'm อ่ะ three ขา เออ ขาหนึ่งขาสองไทยแลนด์ ขาที่สามฮอลแลนด์ I ตกบันไดบอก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  I'm not die
Mm.
because I have three ขา
You have trika. What?
Yes.
What? What? What?
ขาที่สามอ่ะ มันไปถึงพื้นก่อน ไม่อยากจะเล่า งงอะเด้ Hey นี่ wow I'm strong boy you see
아토? 아토?
yes Arthur shock
You?
yes Arthur shock นี่ Yes I'm strong boy come in
ทุกคน
Yeah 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 มีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณไม่รู้
아, 진짜 너무 웃겨.
จริง เออ
사누.
ตกใจอะเด้
Yeah, ตกใจ
เออ
How old are you?
4 years
4 year?
before 4 years
Before 4 year?
yes
오, 나라.
ทีขา
Free car?
เออ I have ทีขา
음.
ขาหนึ่งขาสองไทยแลนด์ ขาที่สามฮอลแลนด์ บะบะบะ
음.
ชอบตรงนี้แหละ ฟังไม่รู้เรื่องอะครับผม <laughs> ลดหน้าจอก่อนกูอายคน เออ เฮ้ย
응?
เออ มา
마.
My work ใครด่าผมนะ ไอ้ที่เวลาแน็กเลิกงานแล้วไม่อะไรนะ ไม่นู่นนี่ คุณรู้ไหมว่าเนี่ยใครที่ด่าผมเนี่ย ผมเนี่ยต้องประชุมงานต่อเพื่อเธอพวกคุณไม่รู้ซะแล้วพวกคุณมาด่าว่าผมไม่ใส่ใจนะครับผมนี่กลางคืนบอกได้หลับไม่ได้นอนนะครับ ก็เพราะว่าเพื่อเธอนะครับ คิดงานคิดทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเธอ มีแสงไฟนั่นน่ะเอาไว้ทะเลสีดำมองไม่เห็นเธอได้ยินเสียงเธอคาราโอเกะได้
ได้
ยิน
ได้ in
ได้ยิน
in
ยิน
in
no no you sing นะยิน
in
เอ้ยยิน
in
คำนี้น่าจะไม่มีจริงๆครับ ได้ยิน
ได้ in
ปิดหน่อยไหมเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นทีเล็กเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นทีเล็กเออเดี๋ยวเพื่อนๆช็อก
ได้ in
ได้ยิน
ได้ in
not in ยิน
in
ยิน
in
เออเพิ่งเจอคำแรกนะครับที่ไม่ได้จริงๆนะครับ
in
ยิน
in
y ยิน
in
ยิน
in กินกิน
yeah ยิน
กิน
เออ y n
กิน
ยิน
Why in in
เนี่ยยิน
in
เอออินอินได้อินเสียงเธอก็ยังกูดอยู่เออเออเออได้
ได้ in ได้
ยิน y y y I n Yeah. See?
ได้ยินได้ยิน
อินก็อิน ได้ยินเสียง
เสียง
เธอ
เธอ
จะ
จะได้ยินเสียงเธอจะ
กลัว
กลัว
อะไร
อะไร
ไร
อะไร
ยะ ถึงไหนแล้ววะงงเลยเว้ยเจออินไหมได้ยินเสียงเธอจะกลัวอะไรจับมือ
จับมือจับมือ
หอมแก้ม no อันฟันนี่จับมือฉันไว้
ฉันไว้
อย่า
จับมือฉันไว้
ฉันก็
ฉันก็
อบอุ่น
อบอุ่น
yeah หัวใจ
หัวใจ
yeah
ได้ยินเสียงเธอจะกลัวอะไรจับมือฉันไว้ฉันขออบอุ่นหัวใจ
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัว
จับมือฉันไว้
จับมือฉันไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
Yeah. ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
จับมือฉันไว้
จับมือฉันไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
จับมือฉันไว้
จับมือฉันไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
Yeah. Lula, you same Lula.
ได้ยินเสียงเธอ
Good song. You and me go work and sing song this song. I'm boy and you girl.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ